ครับอาเจ้ อะไรนะ นะครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามนะครับร้านขายเครื่องเสียงลุงโลดแล้วก็กราบสวัสดีพี่ทวีด้วยนะคะก็
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ฮะจัดส่งกันถึงที่อยุธยาแค่ปากซอยใกล้นิดเดียว <laughs> ชั่วโมงนิดๆมาถึงเลยเล่นกันแบบสุดๆนะครับสั่งด่วนๆส่งด่วนๆเลยนะครับพ่อค้าใจร้อนก็จะเป็นตู้ออเดอร์ผมสิบแปดนิ้ว คุยกันไว้สิบห้าแต่เราจัดเป็นสิบแปดนิ้วให้เลยแล้วก็เป็นดอกนะครับพันวัตต์นะครับพันวัตต์แล้วก็พันห้าร้อยวัตต์ max นะครับเป็นดอกคาเนะแล้วก็ส่วนส่วนกลางสิบห้านิ้วเป็นของ npe นะครับมี network มีอะไรให้ด้วยพร้อมเลยนะครับเสียงก็จะออกคมชัดใสเพราะๆนะครับดังกว้าง
ครับ
นะครับก็ไม้อัดแท้ทั้งหมดนะพร้อมสายหกเส้นเป็นไงพี่
ดีครับเชื่อมั่น
งานสวยไหม
สวยสวยมาก
ส่งถึงมือนะครับอืม ขอบคุณอาเจด้วยนะเจออกกล้องนิดนึงเดี๋ยวเจ๊กดไลค์ใน YouTube ให้ด้วย นะครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวพี่เขาไปเรื่อย
น้ำค่ะน้ำ
กินน้ำ